สวัสดีค่ะทุกคน The Witch Doctor นะคะ หรือหมอผีสามัญประจำบ้านของทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เราจะเดินทางเข้าสู่โลกของ Gnosticism นะคะ หรือว่าปัญญายาณนั่นเอง แนวคิดนี้เป็นแนวคิดลึกลับโบราณนะ ที่เชื่อว่าความจริงสูงสุดเนี่ย ไม่ได้อยู่ภายนอกแต่อยู่ภายในตัวเราทุกคนนะจ๊ะ นี้ก็จะเป็นซีรีส์ใหม่ อ่าทำไปเรื่อย อยากทำอะไรก็ทำ episode นี้นะคะก็จะเป็น introduction นะคะ เกี่ยวกับ Gnosticism นะคะ ว่ามันคืออะไรยังไง มีอะไรสำคัญหรือน่าสนใจบ้างนะคะ เริ่มๆนะคะ ก็มาเจาะพรึมๆกันเลย คำว่า Gnosis เนี่ยมาจากภาษากรีกนะคะ แปลว่าความรู้ แต่ไม่ใช่ความรู้แบบในตำรา หรือว่าความรู้ที่ได้มาจากการฟังคนอื่นเล่านะคะ มันเป็นความรู้ที่เกิดจากการรู้แจ้งด้วยตัวเองนะคะ ถึงแก่นแท้ของตัวเรา และความจริงเบื้องหลังของโลกสามมิติโลกมายานี้นะคะ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับว่าความจริงของจักรวาลเนี่ยคืออะไร อ่า มันเป็น Gnosis เนี่ยเป็นประสบการณ์ตรงนะคะ คือตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ประมาณนั้นเลย ต้องเรียนต้องรู้ต้องเห็นถึงจะเข้าใจ Gnosis นะคะ Gnosticism เนี่ยคือเส้นทางของผู้แสวงหาความจริงนะคะ ผู้ที่รู้ว่าโลกใบนี้อาจไม่ใช่สิ่งที่เราถูกสอนให้เชื่อกัน โลกนี้มันเป็นโลกของมายาหรือว่า illusion ใครคุ้นไหมคุ้นไหมคุ้นไหมถ้าเกิดใครเป็นพุทธก็จะคุ้นๆ จะคล้ายๆกันนะคะ แนวๆอย่างนี้เลย ภายในตัวเราทุกคนเนี่ยมีประกายแห่งพระเจ้าหรือว่า divine spark ที่รอการตื่นขึ้นนะคะ ซึ่งการตื่นเนี้ยมันเหมือนเป็นการตื่นขึ้นจากฝันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตที่เคยคิดว่ามันเป็นของจริงเนี่ย แท้จริงเนี่ยเป็นเพียงแค่ฉากจำลองหรือว่า simulation นะคะ Gnosticism เนี่ยเป็นระบบความเชื่อแล้วก็การรู้แจ้งทางจิตวิญญาณโบราณนะคะ ซึ่งมีการผสมผสานแนวคิดของกรีกอียิปต์ เปอร์เซีย แล้วก็ยิวเข้าด้วยกัน ซึ่งชาว Gnostic เนี่ยมองว่าโลกใบนี้แล้วก็จักรวาลเนี่ยไม่ใช่ผลงานของพระเจ้าที่แท้ทรู พระเจ้าผู้สร้างโลกหรือ Demiurge เนี่ยเป็นเพียงเทพนะคะ ชั้นต่ำนะที่มีพลังแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะไม่รู้จริงอ่ะไร้ซึ่งความรู้แจ้งอะไรประมาณนั้น จิตวิญญาณของมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วมาจากแดนศักดิ์สิทธิ์สูงสุดที่เขาเรียกกันว่าพโรมานะคะ และกำลังพลัดหลงมาติดอยู่ในคุกแห่งวัตถุหรือว่าโลกแห่งวัตถุนี้นะคะ ด้วยความลุ่มหลงแล้วก็ความลืมตัวตนตัวเองว่ามาจากที่ใด ชาวนอสติกเนี่ยเชื่อว่าความรอดการปลดปล่อยหรือว่านิพพานเนี่ยไม่ได้มาจากการนับถือศาสนาหรือว่าการเชื่อแบบมืดบอดนะคะ แต่มาจากการตื่นรู้ว่าเราคือใครนะ แนวคิดหลักห้าประการของ Gnosticism นะคะ ก็คือ หนึ่ง พระเจ้าสูงสุดเนี่ยมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น พระเจ้าที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่บุคคลนะคะ ไม่ใช่เป็นเทพ ไม่ใช่เป็นชายแก่ มีหนวดมีเครานั่งอยู่บนบัลลังก์ตั๋งทองในสวรรค์ชั้นฟ้าแต่อย่างใดนะคะ แต่พระเจ้าเนี่ยก็คือสภาวะจิตอันบริสุทธิ์หรือว่า pure consciousness พระเจ้าเนี่ยเป็นแสงบริสุทธิ์ที่ไม่มีรูปไม่มีชื่อนะคะ ก็คือ faceless formless พระเจ้าที่แท้จริงไม่ใช่ผู้พิพากษานะคะ ไม่ใช่ชายแก่ขี้โมโหขี้งอนหลงตัวเอง แล้วก็ไม่ใช่ผู้ที่แบบมานั่งคอยลงโทษใครนะคะ แต่พระเจ้าเนี่ยคือจิตสำนึกอันบริสุทธิ์ เป็นแหล่งกำเนิดของแสงความรักแล้วก็ความจริงนะคะ จิตเนี้ยจิตพระเจ้าเนี่ยเป็นธาตุบริสุทธิ์ที่บอกไม่มีตัวตน ก็คือไม่มีอัตตา ไม่มีการเกิดดับนะคะ ก็คือไม่มีอนัตตา มีแต่เพียงการดำรงอยู่หรือว่า I am หรือว่า what is พระเจ้าเป็นจิตที่มีความสว่างนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งความรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด หรือว่าเป็นสัพพัญญูนั่นเองนะจ๊ะ อันที่สองก็คือโลกเนี่ยคือเอ่อภาพลวงตา โลกวัตถุเนี่ยนะคือภาพลวงตาหรือว่า illusion ทุกอย่างในโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวย ความสวยงาม อำนาจ ล้วนเปลี่ยนแปลงได้ ทุกอย่างเป็นเขาเรียกอะไร เปลี่ยนแปลงเสมอ ไม่จีรังใช่ป่ะ ทุกอย่างคือสิ่งชั่วคราว ชาวนอสติกเนี่ยมองว่าโลกวัตถุเนี่ยเปรียบเสมือนคุกแห่งจิตวิญญาณนะคะ ที่ถูกสร้างโดย Demiurge เพื่อกักขังจิตของเราเนี่ยจิตแท้เดิมเนี่ยให้ลืมว่าเราเนี่ยเป็นใคร สามนะคะ วิญญาณมนุษย์คือแสงจากเบื้องบนนะคะ หรือว่า the divine spark ถ้าแปลเป็นไทยก็ประกายแห่งพระผู้เป็นเจ้า ลึกลงไปใต้กิเลส ความกลัว ความหลง ความไม่รู้เนี่ย มนุษย์ทุกคนล้วนมีประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากพระเจ้าที่แท้ทรูนะคะ เราทุกคนเนี่ยไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ธรรมดานะจ๊ะ แต่เป็นผู้หลงลืมสถานะเทพในคราบมนุษย์ ซึ่งติดอยู่ในโลกแห่งวัตถุ คือจะบอกว่าไม่ใช่แบบว่าเราเป็นนาจาหรือว่าเราเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะ จะบอกว่าเราทุกคนเนี่ยมีคุณค่าในตัวเองนั่นเอง ข้อสี่นะคะ การปลดปล่อยเนี่ยมาจาก Gnosis ความรอดการรู้แจ้งเนี่ยไม่ต้องอาศัยพิธีกรรมนะคะ หรือว่าความเชื่อที่งมงาย ไม่ต้องไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกแต่อย่างใดนะคะ แต่เกิดจากประสบการณ์ภายใน เอ่อ เกิดจากการเผชิญหน้ากับตัวเองนะคะ อย่างลึกซึ้งไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านไม่ดี จนเราเนี่ยเข้าใจว่าเราคือใคร แล้วก็อะไรคือจริงแท้ อะไรคือไม่จริงนะคะ การรู้แจ้งว่าเราคือใครเนี่ย เหมือนกับการที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเลยค่ะ ก็คือว่านั่งสมาธิอะไรเงี้ย แล้วก็เห็นว่าอะไรคือจริงอะไรไม่จริงใช่ไหม แล้วเมื่อเราได้เห็นแก่นแท้ของตัวตน แล้วก็ความเป็นไปของโลก แล้วก็กฎจักรวาลว่าอะไรจริงไม่จริงเนี่ย ที่มาที่ไปของเราด้วยเนี่ย เราจะหลุดพ้นจากภาพลวงตาทั้งหมดนะคะ แล้วก็เข้าใจถึงวัตถุประสงค์ของการดำรงอยู่ของเรา ข้อห้านะคะ หน้าที่ของเราคือการตื่นรู้แล้วก็กลับคืนสู่ Pure Consciousness หรือว่าสู่พระผู้เป็นเจ้าสูงสุดนะคะ เส้นทางของ Gnostic เนี่ยคือเส้นทางของนักเดินทางทางจิตวิญญาณ ไม่ใช่เพื่อแค่ความสุขส่วนตัวนะคะ แต่เพื่อกลับคืนสู่ Pleroma นะคะ หรือว่าภาวะบริบูรณ์แห่งพระผู้เป็นเจ้าที่เราเคยจากมานะจ๊ะ สัญลักษณ์สำคัญนะคะใน Gnosticism ก็มีหนึ่งก็คือ Eon Eon เนี่ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะอธิบายว่าเป็น emanation of God หรือว่าภาวะศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นจากพระเจ้า หรือว่าการแพร่ขยาย หรือว่าแผ่แผ่พอพึ่งอะแผ่ขยายของ <laughs> พระเจ้าที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งต่างๆ อีออนเนี่ยปกติเนี่ยอีออนจะกำเนิดเป็นคู่ตรงข้ามในความสมดุลนะคะอย่างเช่นชายกับหญิง อีออนเนี่ยคือพลังบริสุทธิ์ที่แผ่ออกมาจากพระเจ้าสูงสุด เช่นตัวอย่างนะคะคือมีปัญญาก็คือโซเฟีย มีความรักความจริง แต่ละอีออนเนี่ยจะเปรียบเสมือนคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ใช่เทพที่เป็นรูปเป็นร่างหรือแบบว่า eternal อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเป็นพลังงานแห่งแสง อันที่สองก็คือโซเฟีย โซเฟียเนี่ยเป็นเทพีแห่งปัญญานะคะที่ตกจากเพโรมานะคะ เพราะว่านางเนี่ยพยายามสร้างสรรพสิ่งเนี่ยด้วยตัวเอง โดยที่นางเนี่ยไร้ความช่วยเหลือจากอีออนคู่ตรงข้าม ปกติอีออนเนี่ยจะสร้างอะไรเนี่ยเขาจะสร้างกันเป็นคู่ เขาจะทำช่วยเหลือกันสองคน ถ้าถ้าพูดเป็นนามธรรมนะ จนกระทั่งเนี่ยอพอโซเฟียพยายามสร้างด้วยตัวเองเนี่ย Demiurge ก็เลยเกิดขึ้นมาพร้อมกับโลกแห่งวัตถุ ซึ่ง Demiurge เนี่ยเกิดจากความไม่สมบูรณ์ค่ะ Demiurge ไม่สมประกอบนะคะ Demiurge <laughs> ขอโทษทีโซเฟียเนี่ยคือภาพสะท้อนจิตวิญญาณของมนุษย์ที่หลงผิดนะคะ แล้วก็ต้องการจะกลับไปสู่เพโรมา ต่อมานะคะเดเมียส เดเมียสเนี่ยมีชื่ออื่นก็คือ Lesser God นะคะ หรือว่า เอ เค เอ also known as Yanabel ซักลาสนะคะซามาเอล แล้วก็บางกลุ่มใน Gnostic เนี่ยเขาเชื่อว่าเดเมียสเนี่ยคือยาเวในพระคัมภีร์ไบเบิลเก่านะคะ พันธสัญญาเก่า ซึ่งเดี๋ยวจะมาตีแผ่นะยานาเบลกับไม่ใช่ยานาเบล โทษทีเดเมียสกับยาเวนะคะชื่อแบบอลังการงานสร้างเหลือเกินเดเมียสเนี่ยเป็นเทพปลอมนะคะใช้คำว่าปลอมนะไหมเป็น lesser god อะผู้สร้างโลกเป็นเทพชั้นล่างหน่อย แล้วเขาก็คิดว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นพระเจ้าสูงสุด โดยที่เขาไม่รู้เลยว่ามันมีสูงกว่านั้นเหนือฟ้ายังมีฟ้าอารมณ์นั้น แล้วก็เดเมียสเนี่ยมักจะถูกเปรียบเทียบกับพระเจ้าผู้เคร่งในศาสนา คล้ายๆคล้ายๆใช่ไหมคล้ายๆกับยาเวในไบเบิลเก่าที่จะแบบโอ้ฉันเป็นพระเจ้าผู้เดียว ฉันเป็นพระเจ้าสูงสุด เธออย่าทำให้ฉันโกรธอะไรนู่นนี่นั่นใช่ป่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมันเรื่องมันยาวเรื่องมันยาว เอ่อ Demiurge เนี่ย ไร้เมตตานะคะ แล้วก็เป็นคนแบบ ignorant อะไรเงี้ยไม่ได้รู้จริงอะไร แต่ว่าเขาคิดว่าอย่างที่บอกหลงตัวเองมากๆ คิดว่าอีฉันแบบเลิศสุดแล้ว สมบูรณ์สุดแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็หลงผิดเช่นกันนะจ๊ะ สุดท้ายก็คือเพโรมา เพโรมาก็คือโลกแห่งแสงสว่างและความบริบูรณ์นะคะ เป็นที่ที่ เราจากมานั่นแหละ เป็นโลกจิตโลกวิญญาณที่โลกจิต โลกวิญญาณที่เราจากมานะคะ นั่นคือเป้าหมาย destination นะคะ final destination นะของ ชาว Gnostic ก็คือการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณและกลับคืนสู่เพโรมานะคะ ใน Gnosticism นะคะ มีตำนาน เล่าถึงการสร้างโลกไว้ใช่ไหมที่บอกไปว่าโซเฟียเนี่ยพยายามสร้างทุกสรรพสิ่งด้วยตัวของเธอเองทำให้เดเมียสเนี่ยเกิดมาเป็นผลลัพธ์อ่าเพราะว่าการสร้างเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์ตั้งแต่แรกไม่มีคู่สร้างใช่ไหม ไม่มีคู่สร้างคู่สมใช่ไหมแล้วก็มาเดเมียสก็ไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบ Demiurge เนี่ยก็เลยสร้างโลกแห่งวัตถุขึ้นมาคือโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้จักรวาลที่เราอยู่เนี่ย แล้วเขาก็สร้างขึ้นมาเนี่ยแต่เป็น มันเป็นเซินเจิ้นอะมันเป็นของก๊อปอะมันพยายามเลียนแบบเอ่อ spiritual realm อะแต่ว่ามัน มันไม่สมบูรณ์เพราะว่าเขาก็ไม่เต็มอะเออ เขาก็เลยจับจิตวิญญาณของมนุษย์เนี่ยขังไว้ในกายเนื้อนะคะแล้วก็ใช้กฎเกณฑ์ควบคุม ข่มขู่กดขี่ต่างๆนานานะคะอย่างใน Old Testament ไปอ่านกันได้ สั่งเหลือเกินนะจ๊ะ แล้วใครใครใครจะมาช่วยเรา นั่นก็คือผู้ไถ่บาปนั่นเองนะคะ Redeemer เนี่ยหรือว่าผู้ไถ่บาปเนี่ยถูกส่งมาจากโลกของอีออนหรือว่าโลกของเขาเรียกอะไรภพภูมิของโซเฟียเพื่อมาปลุกให้เราตื่นขึ้นนะคะเพราะว่าเขาก็คงรู้สึกผิดนะคะว่าแบบโอ้โหฉันไม่น่าเลยอะไรเงี้ย บางนิกายเนี่ยเชื่อว่าเป็นพระเยซูนะคะแต่ว่าพระเยซูเนี่ยไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อตรึงกางเขนนะคะแต่ถูกส่งมาเพื่อสอนให้เราทุกคนเนี่ย เอ่อเขาเรียกอะไรอะหาความลับที่มันอยู่ภายใต้โลกมายาเนี้ยที่เราลืมไปนานแล้วขึ้นมานะคะ เอ่อไม่ว่าจะเป็นไอเนี่ยนะพระเยซูพระพุทธเจ้า มูฮัมหมัดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ทางนอสติกเนี่ยชาวนอสติกเนี่ยจะเชื่อว่าคนพวกนี้ ถูกส่งมาจากเบื้องบนเพื่อที่จะมาเตือนมนุษย์ว่าเฮ้ยไม่ใช่นะมึงไม่ใช่กลับไปได้แล้วไม่ใช่ตื่นได้แล้วอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ Gnosticism เนี่ยต่างจากศาสนายังไง ในขณะที่ศาสนาเนี่ยสอนให้เราเชื่อแล้วก็ทำตามอย่างมืดบอดแบบห้ามตั้งคำถามห้ามตั้งคำถามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม Gnosticism เนี่ยสอนให้เราตั้งคำถามแล้วก็รู้ด้วยตนเองนะคะ ศาสนาแบบเดิมใช่ไหมก็จะเชื่อว่าพระเจ้าสร้างโลกแล้วก็เน้นการเชื่อฟังเน้นศรัทธาเน้นข้อบังคับเน้นกฎเน้นสิบรถแน่เน้นการบริจาคเน้นการโอ้ทำบุญทำบุญบุญบุญเลยแบบเอาโลกหน้าไปก่อนเงี้ยโลกนี้มึงเอาให้รอดก่อนจ้า ส่วน Gnosticism เนี่ยบอกเลยว่าเดเมียสเนี่ยสร้างโลกมายาขึ้นมาโลกปลอมๆขึ้นมาแล้วก็เน้นการ สำรวจตัวเอง การรู้แจ้งภายในตัวเอง การรู้จากภายใน การตื่นรู้ การมีประสบการณ์จากตัวเองนะคะ เพราะว่าคนที่ตื่นรู้จากภายในเนี่ย จะทำดีเป็นปกตินะคะ แล้วก็ไม่ใช่เพราะว่ามันมีกฎ มีข้อบังคับ มีสิ่งภายนอกบังคับเขานะคะ เพราะว่าเขาตื่นรู้แล้วว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แล้วคนรอบๆตัวเขาเป็นใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำความดีทำเรื่องดีๆเป็นปกติ สังเกตคำว่าศีลนะคะ ในในศาสนาพุทธเนี่ย ศีลเนี่ยแปลว่าปกตินะคะ ไม่ได้แปลว่าข้อบังคับ เก็ตนะ เก็ตนะ คนดีอ่ะ มันก็ดีจากภายในว่าจะสวยก็สวยจากภายในประมาณนั้นเลย ในมุมมองของศาสนานะ ความรอดเนี่ยต้องเกิดจากความเชื่อใช่ไหมต้องเกิดจากการไปเกาะใครแบบเพื่อขึ้นสวรรค์นึกออกปะ แล้วก็อำนาจเนี่ย จะอยู่ที่ศาสนาจักรเป็นศูนย์กลาง ส่วน Gnosticism เนี่ยความรอดเนี่ยเกิดจาก Gnosis ผ่าน Gnosis หรือว่าการรู้แจ้งถูกไหมแล้วก็อำนาจเนี่ยจะอยู่ในตัวเราทุกคน แล้วก็นี่ก็คือการปฏิวัติทางจิตวิญญาณนะคะ ไม่ใช่การปฏิเสธความศรัทธาแต่อย่างใดนะคะ แต่คือการค้นพบศรัทธาภายในตนเองนะจ๊ะ คัมภีร์ที่สำคัญใน Gnosticism นะคะ ก็จะมีนักฮัมมันดี Library นะคะ ซึ่งถูกค้นพบในในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า นะคะ ในประเทศอียิปต์ ซึ่งภายในเนี่ยประกอบด้วยคัมภีร์ Gnostic เนี่ยที่ ซ่อนมานานถึง หนึ่งพันหกร้อย ปีเลยทีเดียว ตัวอย่างนะก็จะมีแบบพระวรสารของโทมัส พระวรสารแห่งสัจจะนะคะ หรือว่า Gospel of Truth แล้วก็ โอ้ยเยอะเลยอะ่ะ เดี๋ยวจะเอามาทำซีรีส์ให้ฟังว่าเขาเล่าอะไรกันบ้างมันมากนะมีตั้งแต่กำเนิดโลกอะไรเงี้ย แล้วก็พระเยซูพูดแบบ สอนอะไรไว้บ้างที่แบบไบเบิลไม่ได้รวมเข้าไปประมาณนี้ อันนี้เป็นซีรีส์ที่มันมาก ความ Gnosticism เนี่ยยังอยู่ในภาพยนตร์นะคะ อย่างเช่น The Matrix Inception แล้วก็ ปรัชญาจิตวิทยาแบบคาร์ลยุงนะคะ แล้วก็ มีแบบในปรัชญา New Age นะคะ เยอะแยะมากมายเลย Gnosticism เนี่ยก็คือการตั้งคำถามกับทุกสิ่งนะที่เราเคยเชื่อมาก่อน แล้วก็หันกลับมาฟังเสียงภายในตัวเรานะคะ ที่กำลังเรียกให้เราตื่นขึ้นจากความฝันอันยาวนานนี้นะคะ Gnosticism เนี่ยไม่ใช่ศาสนานะคะ แล้วก็ไม่ใช่คำสอนด้วย แต่ว่ามันคือเส้นทางสู่การตื่นรู้ที่เราทุกคนต้องสัมผัสเอง ในตอนต่อๆไปนะคะดิฉันก็จะพาคุณไปท่องโลก Gnosticism นะคะ แล้วก็ไปทำความรู้จักกับโซเฟียนะคะ แล้วก็หาเหตุผลว่าทำไมเรายัง ตกอยู่ในโลกแห่งความ ignorant นี้นะคะ หากทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนมันมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่มันขาดหายไปในชีวิต คุณก็อาจจะไม่ได้หลงมาเจอวิดีโอนี้โดยบังเอิญนะจ๊ะ